สวัสดีพี่น้องครับมาฮอดแล้วบัดนี้โอ้มันเสื้อพูดไดมอนด์ฤทธิไกร
เสืองามเด้
เสื้อขาว มาฮอดงานแล้วพี่น้องครับ หลังจากที่ลาหยุดไปมื้อหนึ่ง
นี่ก็ซิล่าอยู่สิบสี่สิบห้า
มื้อนี้ เลือกตั้งวันที่ยี่สิบสามมาหยุดเด้เนาะมื้อหยังเพิ่นมุงอิหยังทางนี้บ่ทันได้ซ่อมแล้วซ้ำบ่รถ
ย่อเย้ยว่าแบบย่อเย้ยว่าแบบย่อเย้ยนะว่าใหญ่คัก
อิหยังเนาะทางนี้เนาะ
บ่ไก่หัวเนี่ย
ว่าแบบ ย่อเย้ยยิ้มบอก
ติแม่นหยังทันได้แล้วบ่
กอง กองพิสูจน์หลักฐานมาเบิ่ง
กำลังมาพิสูจน์หลักฐานครับ
ไปตำเขาเด้
ผู้ใดตำ
หลังจากอุบัติเหตุ
ตำอยู่บ้านไผ่ตอนเขาล้ำอยู่ชัยภูมิน่ะ
พระเอกโบ้ก็มาแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้อั่นเอานึกว่าแม่นแบตเบิดคือจั่งเห็นว่าแบตเบิดว่าแม่นบ่
ว้า
บ่ได้เฮ็ดคลิปด้วยว่าหันไหลเนาะ
โอ้ติ
มีแต่พระเอกเมื่อวาน
ไปไหนอาการอาการเป็นไงครับ
อันนี้ไคแหน่แล้วแต่ว่ามันบ่มีแรงเพราะว่ามันบ่ได้กินข้าวอั่นบ่ได้กินข้าวหนักหนักคือจั่งแบบอันนี้แหมมันกินแต่ข้าวต้มกับอิหยังอ่อนอ่อนกับไข่อิหยังไปจั่งซั้นตุ๋นอิหยังไปจั่งซั้น
อาการเป็นหยัง
มันเจ็บท้องอ้ายกระเพาะ
วัด
เอาอีกแล้วเจ็บกระเพาะอีกแล้ว
ท้องเสียบ่เจ็บไปสิ
เนี่ยครับผม
เจ็บก็บ่เสียบ่หยังแหมแก่นขึ้นแก่นขึ้น
เด้
ไปเอายานำไปเอาดายานำพี่กุ้งมื้อนั้น
แม่เต็มเลยทั้งอัน
ยาพี่กุ้งให้ยามาสองเม็ด
ไปท่วงไปยังไปท่วงรถไดมอนด์ล่ะบ่บ่
อ่า
กุมท้องขึ้นรถเอาของขึ้นรถเอาไปขึ้นรถขึ้นรถบ่ไหวก็เลย
บ่บ่ไปท่วงเด้ออันอันไหนเกิดเขาเฮ็ดไว้ รถเจ้าของเบิดแล้ว
ลำเรื่องบ่ได้ลำเลยมื้อนั้น
พุ่นน่ะ
ก็เลยไปเลย มานอนเมื่อคืนกินยากิน
บ่ได้ บ่ได้
เออเมื่อเช้า
ข้าวแต่
ลำเลียง
ไปจากไหนเมื่อเช้ามีคนถามว่าฮอตดี้หายหรือยัง
ว่าจั่งไคแหน่
ฮะ
หายดีหรือยัง
โอ้หายดีแล้วครับสวัสดีครับผม
ที่ว่าเป็นบ้าน่ะไหม
ฮะ
เอาอืม
เห็นบ่
ปกติอันเมื่อคืนนี่
มันเป็นผมไล่คนเดียวผมยังบอกแล้วฮอดดีที่วิศักดิ์ไม่ได้ไล่คนเดียว
แม่แม่แม่มีข่าวมาบอกฟัง
เออ
ครับผม
ปกติเมื่อคืนบัตรล้านบ่
ครับ
ปกติเขาจะให้อันอันฮอตเด้เล่นเป็นอัน
นี่หน่อยว่าเอ็มบ่
แมน
แต่ว่า
น้อยสุดแล้วมา
อาการบ้าบ่เซาเขาเลยให้เป็นแง่แม่
ผมบอก
เอา
ผมบ่ได้บ้าคนเดียว
เสียจากพระเอกไดมอนด์
เอาแงะอีจั่งใดคือมีแงะมีหยัง
อืมปกติเขาจะเล่นเป็นเงาะ
เอ
บัดนี้บ้าบ่เซาเขาเลยให้เล่นแง่คือเอาแม่
อ
ติอะไรเป็นเขยคือเอา
เออแง่ออกหน่อย
พอดีแหละสิไปอุบลมือสิไปเอายามาเผื่อไปก็จะปวง
เจ้าจะไปเอายาบ่
เป็นเป็ดก่อนเด้บ่าก่อน
เราเป็นมาแต่โดนแล้วแม่นติแม่พวง
ๆบ่แม่ขอบ่ไปไกลไปจิตชีวิตของแก่นก็มี
เออเออเออเอา
หิวเขาแล้วล่ะไปกินเขาไป
นี่ดิ
ไปปะ
เอาเลยข้อยซื้อข้อยมี
พัดเต็มแซ่บ
นี่ในการ
ข้อยมีแนวกินประจำตัวมาแล้วเดะ
อาหารตามสั่ง
เออตามสั่งอย่ากินตามสั่งฮะ
ข้อยมีประจำตัวมาอยู่
อ่อนๆนะบ่
แม่อ่อนอ่อนข้าวเหมาอ่อนแม่นซั้นข้าวโพดอ่อน
ไปเฮาไปหากินเขากัน
นี่หมอลำ
กินแนวบ่บ่กินแนวอั่นใน
ไป
ดีแล้วก็
งานแล้วถ้าลำก่อน้
มาแล วขอบคุณเสื้อสวยๆจาก
เฮ็ด
ป๊าด
ไดมอนด์ เวอร์เอลเดอร์
นี่บ่ เอาคือเอาหลายแท้คือจั่งใส่อยู่
มันเลยขอเขาอีกตัวหนึ่ง
ติ อุ๊ยขอบคุณครับ
L ป่ะครับไป
โอ้มันก็ใส่
แม่น
อ่า
ได้ทั้งผู้ใหญ่ละ
เออด้าน
เอ้า
โอ้ย
เรียบตัว
เจ้าก็ใหญ่บ่แม่นติ
เอาเจ้า เอ็กซ์ แอล ไปเลย
เจ้าก็ใส่มื้อละครึ่งก็ได้ดอก
มันก็ใส่ได้ทั้งผู้ใหญ่ละ
เบิ้งอย่าเบิ้งใส่เลยนี่
อิหยังคือง้อยประตูรถไปจั่งซั้น
นี่
ไดมอนด์
ครับ
เอ็กเอ็กซ์แอล
น้ำก็เสียการใจอยู่
แม่นบ่
การใจจะมันยังใส่แล้วแสบตาโอ้ย
ว่า
ไม่งั้นก็ไม่
คือซุมไปส่องเรือบ่ซุมแข่งเรือแหม
เออบุ้ยส่งเหี้ยใครตัว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปแจกคนอยู่บ้านอยู่
ทีม เสียทีมพายเรือ
ไอ้ทีมพายเรือนะ
คนไฟคนไฟ
ทีมกองเง่าตัวนั้น
เย่
สีสมๆ
เออ
เอาไปใส่บริษัทตัวบริวัติจะเอาเอ็กเอลให้เขาก็บ่เอาให้จักเกีย
เขียวๆน่ะ อุ้ย ซี เอ็กซ์ แอล ใส่ได้ป่ะ ซี เอ็กซ์ แอล
ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้
ขนาดสำบายกูเลย
มี ซี เอ็กซ์แอล
อ่าถือไว้
มันมีอยู่ดิ
โธ่ ถ้าซั้นก็เอาผ้าให้เลาห่อเอาโลดล่ะซั้นก็สิใส่ใหญ่ปานนั้น
นี่แหละเนาะ ที่ยังเอวกันเต้าเบิดบุญแล้ว
โอ้
ที่ดาวันมุ่นนั่น
เตี้ยโอ้ซีเอ็กเอลตีรุ่นเนี่ย
โอ้ยเพิ่นก็บ่เฮ็ดมาปานนั้นล่ะวะเนาะ มันก็บ่หลายคนเนาะ
โอ้แต่ยังมาคิดคิด
ดาวันจอดรถอิหยัง
โอ้ย มันนี่แนบกันเนี่ย
ติ หมุนเข้ามาติดาวัน คลิปแรกมื้อนี้พี่น้องครับ กลับมาแล้วประจำการเรียบร้อยครับพี่น้อง ไปมุ่งหน้าจากโคราชมาสู่
ครับ
อ่า
ไม่จะได้ไอ้บ่เห็นหลายมือ
ปางกูศรีสะเกษ มื้อเดียว มื้อกว่าหนึ่ง
สองมือ
มื้อกว่า
บ่บ่กลัว
มื้อเราเห็นกันอยู่ฮอดเที่ยงคืนอยู่เดะ อ้ายยังไปให้เฮ็ดเพจให้อยู่เดะ หลังจากเฮ็ดเพจเท่านั้นล่ะ
โอ้
สงสัยเป็นนำยึงเพจรึใดบุ
เห็นเพจไลฟ์เดินเพจไลฟ์พูด
ตีขึ้นตีขึ้นจั่งใดจั่ง โอ๊ย ตายแล้ว บื้อนี้จบคอนเสิร์ตบักคักเหมือนลงมากินยา ขนของขึ้นรถไปฟ้าวหาหม้อง อันนั้นเลยกินข้าวก็บ่ได้เบิดคืนจั่งตื่นมากินข้าวต้มยามมื้อเช้า
พอที่จะออกมาเต้นเสียละไหม
บ่ไหว สั่นบ่ไหวให้มันเก็บเลย ไป ไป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  ไปนอนไสคือเก่าแท้ มาเล่นบ้านเจ้าของก็จั่งแม่นเก่าเนาะ เอาพี่น้องบัดนี้พาย่าง โอ้ โรงปูนโรงหยังมาตอนนี้ ครั้งแรกที่พี่น้องได้มาเล่นอยู่ทางปางกู่ แต่ว่าหมู่นี่เคยมาอยู่เดะอำเภอปางกู่ เพราะว่าแต่กี้สมัยเรียนเรียนอยู่ปีสี่ฝึกงานอยู่ รพสต.บ้านโคกเพชรครับ รพสต.โคกเพชร ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บัดนี้มีหมู่ฝึกงานอยู่ รพสต.อิหยังอยู่ทางอำเภอปางกู่นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยได้เที่ยวมาหากันอยู่มาทางปางกู่ เพราะว่ามีเพื่อนฝึกงานอยู่นี่ตั้งแต่สมัยเรียนพู้นครับพี่น้อง ก็เลยเคยมาอำเภอปางกู่ตั้งแต่สมัยเรียน ส่ำเป็นคนอั่นโคกเพชรอยู่สามสี่เดือนห้าเดือนพู้นเดะมาฝึกงานตอนเรียน ดาหวันตันเกลื้องป๊าดคือได้ใส่ชุดคุณหนูแท้วะ เขาว่าเจ้าจอดรถกวนแหย่หมู่บ่ แม่ลุงว่าดาหวันจอดรถแหย่หมู่พะนะ ย้อนแล้ว บ่ค่อยมีแรงปานใดพี่น้อง อั่น มีแต่กินข้าวต้ม กินข้าวต้มดูหลายก็เลยบ่ค่อยมีแรงปานใด หน้าเวทีป๊าดเดินบักกว้างครับมื้อนี้ บรรยากาศเย็นดีปานหยัง มันครึ้มครับ ครึ้มแบบว่าครึ้มลมเย็นเย็นแหมพี่น้อง บ่แม่นครึ้มฝนเดะ ครึ้มลมเย็นเย็นส่วยส่วยอยู่ครับ มาฮอดเห็นง่ายเลยพี่น้องครับ เห็น ปอ ตอ ทอ ปอ ตอ ทอ อยู่หลังร้าน เห็น ปอ ตอ ทอ ปุ๊บก็แม่น อั่น อันนี้โลด เห็นเวทีเราเลยครับพี่น้องว่าปูสาดเต็มแล้ว อันนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับ หน้าเวทีเราก็นี่ทยอยขึ้นใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเครื่องส่งเครื่องเสียง รายงานสถานการณ์ให้พี่น้องได้ทราบกันครับ มื้อวานโบ้บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ไลฟ์สด คิดฮอดพี่ว่าซั้นพี่น้อง แต่ว่าเอาพักผ่อนร่างเอาร่างกายเจ้าของซะก่อนก็เลยบ่ได้มีความเคลื่อนไหวทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ครับพี่น้อง เต็นท์อยู่ไสน้อ โอ้ นี่เด้ เต็นท์อยู่ข้างเต็นท์หมอลำใหญ่ ถ่ายคลิปสนั่นอยู่บ่
นะ
ถ่ายคลิปสนั่นอยู่บ่
หัวแต่ตื่นมื้อนี้บ่ได้ท่าลงแต่มื้อเช้านี้ มื้อนี้ครบหนึ่งหมื่นชั่วโมงแล้วเด้
หนึ่งหมื่น บ่ว่ามันครบหนึ่งหมื่นคนติดตามคือสิโพดแท้
หนึ่งหมื่นคนติดตามกำลังสิครบตอนนี้นะหกพันแล้ว
อันเราก็ได้มาถ่าย โอ๊ย บ่ได้ทันหมู่แล้วมื้อวานนี้ อันนี้ว่าซั้น เอาเสื้อไว้ก่อน เสื้อไดมอนด์ หนึ่งฮอดหว่างเดียวนี้ ต่อไอ้ฮอดดี้มานี่ คลิปแรกแหกหมานพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว เกือบบ่ยังมื้อนั้นก็ดาย ไคแต่มีเซเว่นอยู่ทางหลังอยู่พี่น้อง พอได้ซื้อ ข้าวต้มอ่อนอ่อน เนี่ย ว่าซั้นบ่ไหว กินแนวแก่บ่ได้ แต่ว่าซื้อข้าวต้มติดรถมาอยู่ครับ ได้หยังน้อบัดนี้น้อ กลับมารอบนี้น้อ
ไม่บ่แม่นในตัวขายลอตเตอรี่แบบไหนสั่น
หกแม่จังไหน
ตัวขายลอตเตอรี่แบบไหนสั่น
เอาสิแลกเอาลอตเตอรี่เอาบ่นี่
หูต้องถามป่ะ
ไปเอิดป่ามา
แล้วเขาสิเรียกเอาได้ลอตเตอรี่อยู่นี่
แม่นี่จะเอา
เออไปเรียกว่าแม่เร็วๆสิได้ตัว
พันแปดร้อยนี่ เนี่ยเขาเขาบ่มีเวลาไปคืน
เร็ว
ให้ค่าไปคืนในร้อยกว่าบาทนี่
เนียน
เดี๋ยวไปเอิ้นเพิ่นมา
เร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์
เออ
กำขีดเดียวก็ตดเด้
อิหยัง อิหยังคือว่าจั่งซั้น
ช่วยกูเรียกกำขีดได้เด็กตอน
เนี่ย หนึ่งหกหนึ่งเก้ามาที่แล้วคันรถเท่าเขาถือได้นี่
โอ้ ผู้ซื้อเลขเป็นเนาะ
อ้าว
เอาล่ำลาพี่น้องคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ฉันอาบแบบบางบายฉันบอกอาบ